สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PUBG MOBILE นะคะ วันนี้เราก็ให้เพื่อนสร้างห้องนะคะ นั่นก็คือคุณพลอยของเรานั่นเอง แต่ตอนนี้ ไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ย เจอคนนึงว่ะ <laughs> ฮัลโหล ยึกไหลหนึ่งที <laughs> ที่เหลือหายไปไหนเอ่ย ได้ยินไหม <laughs> มีการตอบโต้ คนอื่นหายไปไหน ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหล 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 <laughs> ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอเค ปิดไมค์ไปเลย ว่าไอตัวนั้นจะไม่ฆ่าเรานะคะ ไอสองตาที่แล้วนั่นแหละ เดี๋ยว เราจะดูหน่อยซิว่ามีคนลงแถวเราไหม ไม่มี ไม่มี แล้วก็ลงไม่ถึงด้วย โชวับโชวับลาลาลาโชวับโชวับลาลาลา ชายคนนั้นดูง่อยเงาอันนี้มือของเขามีถึงหน้า เฮ้ยอยู่ในวงพอดีเลย โอ้ยอยากได้หูฟังอ่ะ เรารู้สึกว่าพอเราไม่ใส่หูฟังมันไม่ถนัดเลย มันจะทำให้เราตายง่ายขึ้นนั่นแหละอ่าฮะ ในเมื่อเพื่อนมันชวนเราเล่นเราก็เล่นไปเถอะ บัตรมันไม่ใช่บัตรเรา <laughs> แต่เราก็จะเสียเปรียบหน่อยนะคะ เพราะไม่มีหูฟัง เพราะหูฟังมันจะช่วยชีวิตเราไปได้หนึ่งยอ ช่วยตรงไหนนะหรอ ก็ช่วยตรงที่เราจะได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นยังไงล่ะคะ น้ำหวานเริ่มบ้าขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ โอ้ย สกาเพื่อนยาก เราต้องเจอ ไม่ใช่ เรามาอยู่ด้วยกันมา สกาเพื่อนยาก ตอนนี้เราต้องการที่เล็งนะคะ หวังว่าไอ้ตัวเดิมจะไม่ฆ่าเรา คือเราไม่อยากให้มันฆ่าเรานั่นง่ายๆเลย อุ้ยได้คูณ4นะจ๊ะ เก็บเสียงไม่ได้ด้วย นี่เก็บมาก่อนแล้วกันเผื่อเจอP90 นะคะ เพราะว่าเราก็อยากใช้ เพราะมันใส่เก็บเสียงได้นั่นแหละเหตุผลเดียว เราจะขับรถตานี้เรามุ่งหมาย เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เราตั้งปณิธานแล้วว่าวันนี้เราจะขับรถ มี UMP ซะด้วย แล้วเราก็เห็นรถอยู่ฝั่งนู้น เราจะไปเอารถก่อนนะคะ เชื่อเถอะว่าถ้าเราได้รถมันจะขับไม่ใช่ มันจะยิงเราไม่ทันนะคะ อุ้ยเสียวอะเสียวแต่ลังเอาว่า กระสุนให้ไปได้หมด กระสุนกระสุนกระสุนมากระสุนกระสุนกระสุนมา กระสุน กระสุนมันหายไป แต่ก็แบบ เล่นมาแบบนานมากอะเป็นปีเลยแหละ แต่ก็ยังแบบ เห็นว่าเล่นเป็นปีนะ เลยเก็บเลเวลไง ตอนนี้เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแหละ คือเราเล่นอะมานานแล้ว แต่แบบ เหมือนกับเล่นมาเรื่อยๆอะเก็บเลเวลมาเรื่อยๆ อาจจะฆ่าคนได้แบบไม่เยอะอะไรเงี้ย เราแค่เราเน้นอะไรแมวตอนนี้แมวมองหน้า ไปทางนี้ไปทางนี้เราจะไปเหตุแคนนะคะขับให้ได้ 3,000 กิโลเมตร ถ้าเราตายก็ไม่เป็นไรไม่ตายไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวตายเลย เนี่ยโอ้ยบางอย่างเนี่ย อย่างนี้นะ จะได้จำได้เดี๋ยวคนตายตรงไหน เราจะยอมตายนะแต่เราต้องขับรถ เราต้องตายบนรถเท่านั้น เยอะเยอะ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ว่าอยู่ ขับมากก็ไม่ดีนะคะ จะตายเอานะคะ เนี่ยเสียวฟังเนี่ย ไปเถอะ คุณหยก ทำไมเราไม่ถึงระเบิด EP 2นะไม่มั่นใจเลย มั่นใจแบบโอ้โหไม่มีคนแน่นอนอะไรเงี้ย จงรู้ไว้ว่าก่อนที่เราจะวิ่งไปรอดูให้ดีอย่าทำแบบที่เราทำไม่ดีนะไม่ดี ไม่ใช่ไม่ชอบดิแบบ ว่าแล้ว ไอ้ไฟ แล้ว โอ้ยเนี่ยไม่ชอบเลยอะ พอจะได้เล่นตัวไม่ใช่ดิพอจะได้ที่หนึ่งก็แบบ ไม่ใช่ที่หนึ่งแบบ คนไม่ชอบจังหวะคนเหลือน้อยๆวิเศร้าจริงนะเนี่ย เรารู้สึกว่าเราเล่นมาตั้งนานแต่เรายังไม่พัฒนาเลย โกรธมากเลยจะโกรธดีไหมเนี่ย ไม่โกรธอะแต่แบบมันเศร้าอะมันเศร้าแบบบอกไม่ถูกอะ แบบเล่นมาตั้งนานอะ คือแบบเล่นมาตั้งนานแต่ก็ยังแบบไม่เก่งอะ อุ๊ยอันนี้อยากจะร้องไห้เอาพูดจริงๆก็อยากร้องไห้คือส่วนใหญ่เราจะเล่นอยู่นานเว้ยแต่ไม่เน้นฆ่าโอ้ยเสียดายอีกแล้วไม่อยากเล่นเพราะอย่างเงี้ย เฮ้ยกูอยากได้ที่หนึ่ง เฮ้ยไปแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบายรู้สึกเศร้าอีกแล้วอยากได้ที่หนึ่งบ้าง
อีพลอยอีสัตว์